ท่ามกลางบรรยากาศที่ทั่วโลกร่วมเชียร์การแข่งขันฟุตบอลโลกที่จะเดินหน้าไปจนถึงช่วงกลางเดือนธันวาคมนี้ กาตาร์ในฐานะประเทศเจ้าภาพกำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับ โดยเฉพาะปัญหาการละเมิดสิทธิของแรงงานข้ามชาติ ติดตามเรื่องนี้กับคุณกัญญาณัฐ เตโชติอัศนี
สนามฟุตบอลที่งดงามเหล่านี้ออกแบบด้วยสถาปัตยกรรมแบบอาหรับ เพื่อสะท้อนสภาพภูมิประเทศที่รายล้อมไปด้วยทะเลทรายของกาตาร์กลับถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือดและหยาดเหงื่อของแรงงานข้ามชาติ
The winner to organize the 2022 FIFA World Cup is Qatar.
หลังได้รับเลือกเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกในปี 2010 หรือ 12 ปีที่แล้ว รัฐบาลกาตาร์มีแผนก่อสร้างสนามกีฬาเพิ่ม 7 สนาม จากที่ต้องใช้ในการแข่งขัน 8 สนาม รวมไปถึงโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆ ทั้งโรงแรมใหม่กว่า 100 แห่ง สนามบิน ระบบรถไฟใต้ดินและถนนใหม่ เพื่อรองรับแฟนบอลที่คาดว่าจะเดินทางมาชมการแข่งขันมากกว่า 1,500,000 คน ทำให้รัฐบาลกาตาร์จำเป็นต้องเปิดรับแรงงานต่างชาติจำนวนนับแสนคน เข้ามาเร่งสร้างสนามกีฬาและโครงสร้างพื้นฐานให้แล้วเสร็จทันเวลา อิควิเดม องค์กรการกุศลด้านสิทธิมนุษยชนและสิทธิแรงงาน เผยแพร่รายงานที่รวบรวมข้อมูลจากการสัมภาษณ์แรงงานชาวอินเดีย ที่เดินทางไปทำงานที่กาตาร์ 60 คน พวกเขาเล่าว่าแรงงานข้ามชาติที่สร้างสนามกีฬาในการแข่งขันฟุตบอลโลกถูกเลือกปฏิบัติ ถูกทำร้ายร่างกายไม่ได้รับค่าจ้าง ถูกนายจ้างยึดหนังสือเดินทาง ทำงานบนที่สูงโดยไม่มีระบบรักษาความปลอดภัย และละเมิดสิทธิมนุษยชนตลอดเวลา นี่คือสนามลูเซล สนามที่ใหญ่ที่สุดในการแข่งขันฟุตบอลโลก มีความจุมากกว่า 80,000 ที่นั่ง ตัวโดมผสมผสานไปด้วยศิลปะที่เป็นเอกลักษณ์ แรงงานชาวเคนยาเล่าถึงการสร้างสนามฟุตบอลแห่งนี้ว่า ผมทำงานวันละ 14 ชั่วโมง มีเวลายืนพักกินข้าวกลางวัน 30 นาที ผมไม่มีเวลาพักหายใจหรือพักในช่วงเวลาเข้ากะยาวแบบนี้ ไม่มีการจ่ายค่าล่วงเวลาทำงาน ถ้าให้ผมทำงานหนักขนาดนี้ พวกเขาก็ควรจ่ายมากกว่านี้ กาตาร์ใช้ระบบการจ้างแรงงานข้ามชาติ เช่นเดียวกับชาติอาหรับอื่นๆที่เรียกว่าระบบคาฟาลา หรือระบบสปอนเซอร์ คาฟาลาเป็นระบบจ้างแรงงานข้ามชาติ ตามกฎหมายกำหนดให้แรงงานข้ามชาติทุกคนมีผู้สนับสนุนในประเทศ ให้นายจ้างเป็นผู้ควบคุมดูแลลูกจ้าง ทั้งเรื่องสัญญาจ้าง การอนุญาตทำงานหรือการเปลี่ยนงาน ด้วยระบบนี้เปิดโอกาสให้นายจ้างใช้ช่องว่างต่างๆ ยึดหนังสือเดินทางของลูกจ้าง จ่ายค่าจ้างให้ลูกจ้างอย่างไม่เป็นธรรม หรือแม้แต่เก็บค่าธรรมเนียมรับสมัครงานจากลูกจ้างได้ แรงงานบางคนจึงเป็นหนี้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มงาน และต้องทำงานมากกว่าที่ระบุไว้ในสัญญาจ้าง เพื่อให้ตัวเองสามารถชำระหนี้ได้ ในปี 2014 ทางการกาตาร์ย้ำว่าจะยกเลิกระบบคาฟาลา แต่องค์กรด้านสิทธิแรงงานย้ำว่านายจ้างในกาตาร์ยังคงใช้ระบบคาฟาลาในการจ้างงานแรงงานข้ามชาติ
For hundreds of thousands of workers, the situation's improved. They have more choice when it comes to employers. They have better wages if they've been impacted by the minimum wage that was introduced over a year ago. There are more opportunities for workers to raise their voice. But there are many workers who have not yet fully benefited from the reforms.
Qatari authorities, with the Emir of Qatar,
ด้านจีอานี นิฟาติโนประธานฟีฟ่าบอกว่าฟีฟ่าเป็นองค์กรกีฬา
with the government of Qatar. We have been discussing, and
ที่สนับสนุนกาตาร์และประเทศอื่นๆ
I've
ในการสร้างความเปลี่ยนแปลง และขับเคลื่อนเรื่องสิทธิแรงงานร่วมกัน ในปี 2021 หนังสือพิมพ์ The Guardian ของอังกฤษรายงานว่าในปี 2016 ถึง 2020 มีแรงงานจากอินเดีย ปากีสถาน เนปาล บังกลาเทศ และศรีลังกา 6,500 คนเสียชีวิตตั้งแต่กาตาร์ได้รับเลือกเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก รัฐบาลกาตาร์ปฏิเสธว่ามีแรงงานที่เสียชีวิตจากการสร้างสนามกีฬา 37 รายเท่านั้น การเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกของกาตาร์ในครั้งนี้ สร้างความไม่พอใจให้กับแฟนบอลทั่วโลกในหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในระหว่างชมการแข่งขันฟุตบอล เรื่องการต้อนรับแฟนบอลกลุ่ม LGBTQ ไปถึงข้อครหาว่ากาตาร์อาจคอร์รัปชันเพื่อเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกในครั้งนี้ กัญญาณัฐ เตโชติอัศนี Thai PBS รายงาน